แวะไปหาฝ่ายค้านนิดหนึ่ง หนุ่มหล่อท่านหนึ่งที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้ว แดดดี้ของเด็กๆทั้งหลายนามว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือไอ้ว่าวของคุณคุณ พูดถึงการ บริหารงานของรัฐบาลและการเลือกตั้ง ก็แน่นอนแหละเขาไปปราศัยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วเนชั่นสุดสัปดาห์เขาก็ตัดโค้ดคือคำคม ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือพี่ว่าวออกมาให้ดู โดยตัดคำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อันนี้หมายถึงเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกแทนพี่อ๋องป๋องเบียร์นะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ จะเป็นกระดุมเม็ดแรก ที่นำไปสู่รัฐบาลประชาชนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พวกเขาจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็กลัดกระดุมทุกที จะกระดุมจะกระดออะไรก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะครับ ตั้งสติดีๆนะฮะ การเลือกตั้งที่พิษณุโลกรอบนี้ เป็นการเลือกตั้งซ่อมแทนสสคนหนึ่งที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเมืองใดๆเลย ไม่ต้องจุดพลุใหญ่จุดพลุโตหรอก ถ้าพรรคประชาชนชนะ ก็แค่ถือว่ารักษาพื้นที่เดิมไว้ได้ ไม่ได้ส่งนัยยะเป็นกระดุมเม็ดแรกกระดอท่อนแรกใดๆเลยที่จะนำไปสู่รัฐบาลประชาชนปี เจ็ดสิบ คุยใหญ่คุยโตคำใหญ่คำโตวาทกรรมโอเวอร์ เอาเป็นว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนพรรคประชาชนชนะก็แค่รักษาเก้าอี้เดิมที่ไอ้อ๋องป๋องเบียร์มันกระเด็นตกไปได้ไว้ได้แค่นั้นเอง ก็ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่เหมือนเดิมจำนวนเท่าเดิม จึงไม่ได้เป็นกระดุมเม็ดแรกหรือกระจูอันแรกที่จะนำไปสู่รัฐบาลประชาชนปี เจ็ดสิบ เลย แค่เลือกตั้งซ่อม ชนะก็เจ้าเท่าทุนแพ้นี่สิอับอายขายหน้า ประเด็นมันอยู่แค่ตรงนั้นเอง ไม่ต้องไปแบบว่าโอ้โห เขียนอึ่งตัวเท่าไดโนเสาร์อ่ะ อึ่งตัวกระจี๊ดนง ให้คนเห็นตามจริงเถอะว่า ท่านเคยเลือกอ๋องป๋องเบียร์แล้ว ก็ช่วยมาเลือกไอ้คนนี้ที่มาแทนหน่อยได้ไหม เราจะได้มีกำลังคนในการเป็นฝ่ายค้านเท่าเดิม ส่วนไอ้ รัฐบาลประชาชนปี เจ็ดสิบ เดี๋ยวเขาไปว่ากันใหม่ และเยินยอด้วยนะว่าพวกเขาจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา เดี๋ยวก่อน กลับมากัดกระดุมเม็ดแรกก่อน ก่อนจะไปเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมาพวกมึงช่วยเป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมาให้ได้ก่อนได้ไหมอ่ะ เป็นฝ่ายค้านมากี่ปีแล้วอ่ะ ยังไม่ได้แสดงศักยภาพของการเป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมาเลย จะกระโดดไปคุยโวปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วเหรอ ว่าพวกเขาจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา เสียดายข้าวเที่ยงฉันยิ่งกินข้าวไม่ค่อยได้อยู่ในช่วงนี้ <laughs> เอามาให้ดูตลกตลกอะท่านผู้ชม เมื่อไหร่จะเลิกจีบปากจีบคอสร้างวาทกรรมแล้วพูดกับประชาชนตรงไปตรงมา ว่าถ้าท่านเห็นว่าพรรคผมเนี่ยดีนะไอ้อ๋องป๋องเบียร์ทำงานดีมากแต่มันต้องตกเก้าอี้ไปช่วยเลือกไอ้คนนี้ที่เราหามาทดแทนกลับเข้าไปได้ไหมอะ แล้วเราจะได้เป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมาเอากระไดขั้นแรกก่อน ยังไม่ต้องเอากระไดมาล่อ เอาขั้นแรกก่อนเลย เป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุดให้เป็นที่ประจักษ์ก่อน แล้วค่อยไปคุยว่าโอ้การเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นกระดุมเม็ดแรกของรัฐบาลประชาชนปีเจ็ดสิบโน่นเลยซึ่งเราจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศเคยมีมา ทั้งชีวิตพวกเธอเคยทำอะไรกันมาบ้างอะ ที่ประสบความสำเร็จนะคุณพิธา คุณพิธาชี้กลับเข้าไปที่สมาชิกในพรรคสิ ว่าก่อนจะมาเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมาเนี่ยเคยบริหารการงานใดได้ดีเลิศ มาบ้างอะ เริ่มจากตัวเองก่อนเลยนะว่าว ว่าวบริหารกิจการของตระกูลน่ะเป็นไงอะ ว่าวบริหารครอบครัวเป็นไงอะ แล้วว่าวมาบริหารการเมือง แล้วเป็นไงอะ หืม คุณกมลพรแซวว่าอาจารย์พลังเยอะนะคะวันนี้ใช่ค่ะวันนี้ไปหาหมอมาค่ะหมอลดยาให้แล้วค่ะ เริ่มกินอาหารได้เริ่มมีแรงค่ะ <laughs> วันนี้เลยแรงเยอะนะ คือหมั่นไส้ว่าวไง ว่าวชอบพูดอะไรโกนจริงโกนจริงว่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่นำไปสู่รัฐบาลประชาชน โธ่มันแค่เลือกตั้งซ่อมคนเดียว กระดุมเม็ดลงเม็ดแรกอะไรกันล่ะ พวกเขาจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมามึงช่วยเป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุดให้พวกกูก่อนได้ไหมอ่ะ ประเทศชาติต้องการทั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดและฝ่ายค้านที่ดีที่สุดไงมันจะได้ถ่วงดุลอำนาจกันตรวจสอบซึ่งกันและกัน ที่ผ่านมาไม่เคยตรวจสอบทักษิณเลยนอนโรงพยาบาลจนออกจากโรงพยาบาลแล้วอ่ะ ไม่เคยแตะต้องเลยอ่ะ เป็นฝ่ายค้านที่กล้าหาญสิวะ ไม่มีนอกไม่มีในสิวะนั่นจึงจะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ควรจะกลัด กระดุมมันจะได้ไม่กลายเป็นกระดองไงมึงนะเอาทีละอย่าง เออ